สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ผมในวันนะฮะก็วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวของราคากัน หรือคิเมร่าธาตุไฟกันนะครับหลังจากการปรับปรุงหรือการอัปเกรด patch มาครั้งนี้ ว่า skill ของตัวน้องเองดีมากน้อยแค่ไหนนะครับเรามาลองใช้งานกันนะครับผม skill ที่ 1 ของตัวราคานะครับผม skill เนี่ยคือแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นการโจมตีแล้วก็แจก buff พิษโง่ๆเฉยๆนะครับแต่ว่า skill ที่ 1 ของน้องตอนนี้ปรับมาก็คือเหมือนกับประมาณว่าทำเหมือนกับยิ่งเลือดของศัตรูแย่หรือเลือดของศัตรูต่ำเท่าไหร่ในความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ skill ที่2ครับผมเป็นการนะครับผมเพิ่ม buff ดาบแล้วก็ buff ปีก3 turn นั่นเองครับ skill เนี้ยมีข้อดีก็คือถ้าสมมติว่าน้องราคาใช้ skill นี้เสร็จนะครับน้องสามารถได้เข้า turn ต่อได้เลยนะครับก็ง่ายคือเล่น turn ต่อได้เลยนะครับแล้วก็ skill ที่3ครับผมจะเป็นการโจมตีตาม max HP สูงสุดของตัวเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นการปลดล็อกเอฟเฟกก็คือเป็นการถอนเอฟเฟกฝาออก 1 อันนะครับแล้วที่สำคัญก็คือจากนั้นน่ะจะเปลี่ยนเป็นยั่วยุ2 turn ตอนแรกมันจะปีแค่1 turn เว้ยคือในมุมมองผมมองว่า1 turn เนี่ยมันไม่ค่อย work สำหรับ2 turn ผมมองว่าเออโอเคน่าเล่น ถ้าจะให้โกงจริงอ่ะ3 turn แม่งไปเลยนะครับผมหาก skill นี้ในช่วงสถานะ cooldown นะครับผมจะในกรณีที่ตัวของน้องราคาใช้ skill เนี้ยแล้ว skill เนี้ยอยู่ในช่วง cooldown นะครับแล้วถ้าในกรณีมีใครมาโจมตีน้องเนี่ยน้องจะมีโอกาส 30% ที่จะเคาน์เตอร์ด้วย skill ที่ 3 นะฮะแต่ว่าความเสียหายเนี่ยจะลดลงไปนะครับจะไม่ได้แรงเท่ากับ skill ที่เรากดใช้ skill ที่ 3 เองนะครับความเสียหายจะลดลงไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผม มา ก็ประมาณนี้นะครับส่วน Artifact นะครับผมแนะนำเป็นเกี่ยวกับประมาณว่ายิ่งเลือดของศัตรูแย่หรือยิ่งเลือดของศัตรูต่ำเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ยิ่งสถานะ HP ของศัตรูแย่เท่าไหร่ crit damage ก็จะเพิ่มขึ้นอันนี้ผมแนะนำมากๆนะครับเพราะมันทำให้เหมือนกับตัวของราคาเองเนี่ยมันจะเก่งมากจาก skill ที่ 1 เองนะครับผม skill ที่ 3 มันแรงอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับแต่ว่ามันไปให้เป็นแรงที่ skill ที่ 1 ด้วยก็จะดีมากๆนะครับผม ประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับผม artifact ไปแล้วนะครับจริงๆตัวของราคาเองเนี่ยสามารถเล่นเป็นสายแบบสายลุกได้นะแบบลุกๆก็เป็น EX หรือเป็นแบบสาย damage แบบจ้าๆก็ได้นะครับแบบเป็นพวกค่าเลือดพวกอะไรหนักๆนะครับผมแต่ส่วนตัวผมใส่เป็นในเรื่องของดูดเลือดนะครับแล้วก็เป็นวิวเพราะว่าผมเน้นสวนไงเดี๋ยวเราลองมาใช้งานดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างจริงๆของตัวของราคาเองเนี่ยมันจะเก่งในเชิงของ Guild War Sig War ซะมากกว่าแต่ว่าด้วยความที่ผมตีกิลไปแล้วเนาะแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับผมตัวนี้มันจะไป content ใน RTA ได้ด้วยนะครับผมว่าผมเคยเห็นคนจับมาใช้แล้วแต่ว่ามันกดบันทึกไม่ทันไง นะครับเสียดายมากนะครับเดี๋ยวเราลองใช้งานแบบคร่าวๆให้ดูว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ โอเคอันนี้จะเป็นการทดสอบในโหมดของไฟมอนนะครับ buff ดาบขึ้นมานะครับแล้วก็ buff ปีก3 turn นี่ตี 30,000 คือแรงมากครับทุกคน นี่เคาน์เตอร์ไปครับผม มันมีโอกาสเคาน์เตอร์เพียงแค่ 30% เท่านั้นเนาะ นี่ปรับก็ให้ครับผมเคาน์เตอร์ มาฟาดเข้าให้โอ้ skill ที่1ถือว่าแรงขึ้นเยอะพอสมควรนะครับสำหรับตอนแรกที่ผมแบบ ตอนแรกที่ผมเล่นเนี่ยมันแค่ 8,000 เองมั้งตอนนี้ 9,000 นะครับถือว่าแรงขึ้นเยอะมาก buff ก็ให้ 9,500 ถือว่าเยอะนะเยอะ ฟาด skill ปื้ม แรงแรงแรง แต่ว่าผมในมุมมองผมว่าเป็นใส่เป็นเกี่ยวกับพวกค่าแบบยิ่งมีเพิ่มค่า ATK เนี่ยจะสวยมากเลยนะแบบเหมือนประมาณว่า artifact เกี่ยวกับมี buff ดาบเนี่ยจะแรงขึ้นอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวของราคาเองเนี่ย buff ดาบมันแทบจะไม่หลุดออกจากหัวเลยนะครับถือว่าก็เป็น artifact นึงที่แนะนำนะครับ buff ก็ให้ฟาดไปเพื่อน เคาน์เตอร์ครับผมสวยงามฟาดไป 7,000 นะครับผม buff ก็ให้โอเค เดี๋ยวลองไปใช้งานในซิกวอลในกิววอลดูว่าจะเป็นยังไงบ้างครับตัวนี้เล่นยากพอสมควรอยู่นะทุกคนอาจจะเป็นสายแบบลุกแบบรอเคาน์เตอร์หรือจะเป็นแบบสายแก้ทางธาตุลมก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาเล่นดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง ขอแบบธาตุลมหนักๆบ้านนี้แล้วกันนะครับ บ้านนี้ผมขอใช้ธาตุไฟหมดเลยนะครับผม ฟินิกซ์มาเพื่อน DK ไป นี่ เดี๋ยวบ้านแรกเรายอมแพ้ไปนะครับอันนี้เรา test สอบ skill เฉยๆนะฮะโอเคอันนี้เป็นเพียงแค่คลิปแนะนำเฉยๆนะว่ามันเล่นน่าเล่นมากน้อยแค่ไหนนะจากการปรับมา ฟาดมา เอาเจ็ดให้หนักๆเลยเพื่อน นี่เพิ่มเกรดไปเพิ่มเกรดไปเต็มที่ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับรำคาญมันไม่ใช่เรา buff ดาบมาครับวับก็ให้ ดู skill 3ปั้งหายเลย ปั้งครับผมสวยเห็นไหมเคาน์เตอร์2โดนโบโว2 turn นะครับผม คือเวลาที่ผมเล่นเนี่ยผมส่วนมากผมเล่นแบบทีมแบบบุกนะครับผมแต่เวลาตั้งรับเนี่ยจริงๆตัวของราคาเองผมยังเห็นบ้านไหนตั้งรับได้ไม่ค่อยสวยมากนะ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าโหมดของการตั้งรับมันเล่นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ผมใส่ skill สุดนะครับเพราะว่าค่อนข้างมีบทบาทในซีวอลพอสมควรอยู่ นะฮะโอเค ส่วนมากภาพรวมของการใส่ rune ของราคาเนี่ยจะเป็นการใส่วิวแล้วก็เป็นดูดเลือดซะมากกว่าการใส่ AX นะครับแล้วก็เป็นวิวนะครับเหตุผลที่เราควรใส่เป็นดูดเลือดเพราะว่า1ของตัวราคาเองมันสวนแล้วมันจะได้เลือดกลับมาด้วยนะครับแล้วก็สวนแรงด้วยนะฮะถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูคอนเทนต์ใน Guild War โอ้ Guild War ไม่มีใครใช้เลยเว้ย มันใช้ยากนะมันใช้ยากมากถ้าเป็นในเชิงรับเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าเป็นในเชิงบุกเนี่ยผมถือว่าโอเคผมค่อนข้างเห็นกับเชิงบุกอยู่นะครับผม ส่วนเรื่อง rune ไปโฟกัสที่พวก crit rate เยอะๆจะดีมากนะครับผม อันนี้ผมไม่ค่อยมี crit rate นะ crit dam ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะไปโฟกัสที่ crit rate ดีกว่า นะครับผมดูดเลือดดูดเลือด ประมาณนี้ประมาณนี้น่าจะสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ crit rate สัก 80กำลังสวยนะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนในเรื่องของ Artifact ก็ประมาณแล้วแต่เลยนะครับเราจะใส่เป็นเลือดก็ได้หรือใส่เป็น ATK ก็ได้แต่ของผมเนี่ยมันเลือดมันเยอะแหละนะครับไปใส่ ATK ดีกว่าแล้วก็ผมอยากได้เป็นในเรื่องของกรณีที่เป็น buff ดาบเนาะเพิ่ม ATK นะครับ อ้าวเลือดไม่มีATK ไม่มีไม่เป็นไรครับผม ฮะ ความเสียหาย4เอามาทำไมเนี่ย เมื่อฟื้นคืนชีพไม่เอา โอ้อันนี้ยังไม่ค่อยมีนะครับไม่เป็นไรนะครับประมาณนี้แล้วกันภาพรวมของราคานะครับผมถ้าในคะแนนเนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวที่น่าเล่นน่าสนใจอยู่นะครับผมแต่ว่าคอนเทนต์ที่ไปเนี่ยมันอาจจะไม่ดีเท่าพวกฟีนิกซ์อะไรมากนะมันจะเป็นคอนเทนต์ที่เป็นเหมาะกับการที่ตีคนซะมากกว่านะครับสำหรับ part นี้ไปแล้วนะครับ See you next time นะจ๊ะบ๊ายบาย